สวัสดีครับ ผมนายนิธิมโนรานะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอครับตัวของมินิโปรเจกต์ ตู้กดรองเท้าของผมนะครับ เริ่มได้นะครับ ผมก็จะพามาดูของดีไซน์ก่อนครับว่าดีไซน์ใน Figma ของผมเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ เริ่มต้นที่หน้าโฮมเพจนะครับ โดยที่หน้าโฮมเพจเนี่ยก็จะมี สาม อันนะครับ โดยที่หน้าแรกนะครับก็จะเป็นหน้าโฮมเพจที่เป็น Category เป็น Men นะครับ ก็โดยจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือส่วนบนก็จะเป็นแบนเนอร์นะครับ แล้วก็ส่วนข้างล่างลงมาลงมาครับ ก็จะเป็นส่วนของ Category นะครับ แล้วก็จะมีเป็น button ให้กดนะครับสามปุ่ม คือจะมีเป็นหมวดของ Men และ Women แล้วก็เป็นของ Kids ครับผม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นของการ์ดนะครับ ก็คือจะเป็นการ์ดสินค้านะครับ โดยประกอบไปด้วยรูปภาพ แล้วก็มี type ของรองเท้านะครับ แล้วก็มีชื่อรองเท้านะครับ ราคา แล้วก็ปุ่มให้กดสั่งซื้อครับ พอกดเลือกแต่ละหมวดก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ คือจะมีรองเท้าแต่ละของหมวดแต่ละหมวดหมู่นะครับเอง เสร็จแล้วพอเราเลือกสินค้าได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถกดตรงนี้ครับ ตรง buy ตรงนี้ ก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าของ Product แล้วก็ Payment นะครับ โดยทางซ้ายเนี่ยจะเป็นของส่วนของ Product Section นะครับ ก็จะมีเรื่องของข้อมูลของสินค้าครับ แล้วก็จะมีข้างล่างครับ ให้เลือกไซส์ของรองเท้าได้นะครับผม แล้วพอพอทางด้านขวาเนี่ยก็คือจะเป็นของ Payment นะครับ โดยด้านบนก็จะเป็นเรื่องของ Payment น้ำมันก็คือเป็นราคาเต็มของรองเท้านั่นเองครับผม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของ Pay Pay ตรงนี้คือจะเป็นจำนวนเงินที่เขาเนี่ยกดตรงนี้ครับก็คือจ่ายไปแล้วเท่าไหร่นั่นเองครับ ตรง balance ตรงนี้คือจะเป็นราคาที่พอกดเพจมาแล้วเนี่ยก็ทำการเอาไปลบกับตัวของราคาของรองเท้านะครับก็จะได้เป็น balance ออกมา คือเป็นจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายเพิ่มอีกนั่นเองนะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นปุ่มให้กดสำหรับเลือกว่าเราจะจ่ายเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับ เป็นการจำลองว่าจ่ายเงินเท่าไหร่ไป ครับผม พอกด จนจ่ายเงินครบแล้วเนี่ย ก็จะมาที่ปุ่ม finish ตรงนี้นั่นเอง ก็จะมาพอมา finish ปุ๊บก็จะเป็น pop up เป็น pop up เด้งขึ้นมาเป็น หน้าของการขอบคุณนั่นเองว่าเราเนี่ยซื้อรองเท้าสำเร็จแล้วนั่นเองครับผม พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บผมจะพาไปดูส่วนของ โค้ดกันดีกว่าครับ ผมจะทำการรันโปรแกรมให้ดูก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ปิดตรงนี้หนึ่ง หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พอเปิดขึ้นมาเนี่ย สังเกตว่าอาจจะยังไม่ได้ตรงกับดีไซน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงที่เป็นปุ่มตรงนี้ ตรงปุ่มขอบมนตรงเนี้ย ตัวของ Simple จี ยู ไอ เนี่ยเขา อ่ามันอาจจะทำยากนิดนึง ผมก็เลยใช้เป็นตัวของ default ก็คือเป็น ปุ่มที่เป็นกรอบเหลี่ยมแบบนี้ แต่ว่าก็ยังสวยงามเหมือนเดิม ทีนี้พอมาถึงหน้าตาก็คือเป็นยังมีคอนเซ็ปต์เดิม ก็คือมีส่วนของแบนเนอร์แล้วก็ category แล้วก็การ์ดสินค้านะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าตัวโปรแกรมของผมเนี่ยจะคน คงคอนเซปต์ สาม step ก็คืออ่าเลือกซื้อ เลือกไซส์ แล้วก็เลือกจ่าย แล้วก็เสร็จเลยครับผม ก็คือมาถึงตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกซื้อได้ก็คือจะมี สาม หมวดหมู่คือมีของ men women แล้วก็ kids นะครับผม ก็สมมุติว่าเราเลือกอรองเท้านี้แล้วกัน ก็จะเด้งหน้าตาของ Product แล้วก็ Payment มาทางซ้ายก็จะเป็นส่วนของ Product Section ก็จะมีรายละเอียดของสินค้า แล้วก็ข้างล่างจะเป็นเลือกไซส์สามารถเลือกไซส์ได้ครับ จากนั้นก็ทางขวาก็จะเป็นเรื่องของ Payment พอเรากดเงินไปปุ๊บนี่ ตรงนี้กดปุ๊บไป ยี่สิบ บาทปุ๊บ pay ตรงนี้ก็บอกว่าเราจ่ายไป ยี่สิบ บาท แล้วก็เหลือต้องจ่ายอีก ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาท ตรงนี้ change ตรงนี้เป็นศูนย์เพราะว่าเรายังจ่ายไม่ครบแล้วพอเราลองจ่ายครบดูปุ๊บตึ๊บสังเกตตรงนี้ก่อนว่าปุ่ม finish ของเรายังเป็นสีดำก็คือยังกดไม่ได้นะครับ ลองจ่ายให้ครบก่อนตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ พอเรากดครบแล้วเนี่ย ปุ่ม finish ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมา เราก็สามารถกด finish ได้ สังเกตว่าตรงนี้พอเงินเราเกินเนี่ย ที่เหลือก็จะกลายเป็นเงินทอนครับผม แล้วเรากด finish ปุ๊บ นี่ ก็จะเป็นหน้าตาขอบคุณตรงนี้ แล้วก็มีข้อมูลบอกว่าเราซื้ออะไรไปเนี่ยรองเท้าประเภทไหน ชื่ออะไร ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ไซส์อะไรนะครับ แล้วก็บอกเงินทอนของเรา เสร็จแล้วเราสามารถกดกลับไปหน้าหลักได้ แล้วก็สามารถสั่งสินค้าต่อไปได้เลยครับ เหมือนกัน ทีนี้ผมจะไปอธิบายเรื่องของโค้ด เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ไปด้วย เริ่มแรกก็เป็นตัวของนี่ก่อน ของธีม ของธีมตรงนี้ครับ ธีมตรงนี้เนี่ย เริ่มต้นของ PySimpleGUI เนี่ย เขาจะมีธีมของเขามาให้แล้ว แต่ว่าธีมของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับตามดีไซน์ของเรานะครับ เราก็ทำการ custom ธีมก่อน เพราะว่าเราต้องการให้มันตรงกับดีไซน์ของเรา อย่างนี้ผมก็เลือกให้พื้นหลังเนี่ยมันเป็นสีขาว เพราะว่า default เนี่ยมันอาจจะเป็นธีมของเขาเนาะ เสร็จแล้วก็จะมาที่ส่วนของอันนี้ครับ เป็นการเป็นฟังก์ชันดึงข้อมูลสินค้าก็คือผมทำการเก็บข้อมูลสินค้าเนี่ยเป็นไฟล์ text โดยที่ในไฟล์ text นี้เนี่ยจะเก็บข้อมูลเป็นแบบเป็น list ก็คือโครงสร้างข้อมูลเนี่ยจะเป็นแบบ list ของ Python แต่ว่าในไฟล์เก็บไว้ในไฟล์ text เสร็จแล้วพอเราจะดึงมาใช้เนี่ยเราจะต้องใช้ฟังก์ชันตัวของ eval ตรงนี้เนี่ยเพื่อแปลงจากไฟล์แค่ไฟล์ text เนี่ยกลับให้มันกลายเป็นไฟล์ให้เป็นข้อมูล type list เพื่อเราจะได้เอาข้อมูล type list เนี่ยไปสามารถใช้ต่อได้นั่นเองครับผมต่อไปทางซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ size size ก็คือเมื่อเรากดสมมติเลือกไปปุ๊บทางซ้ายก็จะเป็น list ที่เป็นไซส์ตรงนี้ให้เลือกเลยขวาก็จะเป็นเรื่องของบิลตรงนี้ เพื่อที่เราจะเอาข้อมูลเนี่ย list ตรงนี้ไป loop เป็นปุ่มต่างๆนั่นเองนะครับผมโอเคเสร็จแล้วต่อมาจะเป็นฟังก์ชันในการจัดการกับเทคต่างๆ เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยบางทีชื่อมันเนี่ยอาจจะยาวแล้วทำให้แบบพอชื่อมันยาวเนี่ยอาจจะทำให้เสีย layout ในโปรแกรมของเราได้ ผมก็เลยเขียนฟังก์ชันเพิ่มเพิ่มก็คือเราจะดู max length ก่อนว่าชื่อของเขาเนี่ย ชื่อรองเท้าเนี่ยมันเกิน สิบแปด หรือเปล่า ถ้ามันเกินเนี่ยผมก็จะให้อันนี้เป็นหน้าหลักก็คือจะให้มันเป็นจุดๆๆไปนั่นเองครับผม พอสมมติหน้านี้หน้านี้เนี่ยเป็นหน้าที่เป็นบอก product สินค้าเนี่ยผมไม่ต้องการให้มันจุดๆ ผมต้องการให้สินค้าเนี่ยแสดงชื่อเนี่ยเต็มๆ เพื่อให้ลูกค้าได้รู้ว่าเขาซื้ออ่ารองเท้ารุ่นอะไรใช่ไหมผมก็เลยใส่อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือดูว่า max length เท่าไหร่ แล้วก็มาดูว่าถ้ามันเกินเนี่ยก็ให้ใส่ขีดแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเองครับผมต่อไปอันนี้อ่าตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันที่สำหรับแสดง session ต่างๆ อันนี้จะเป็นทางซ้ายในตรงนี้ Product Detail ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งทางซ้ายนี่เองครับ การแสดง Layout ต่างๆ แล้วทางขวาก็จะเป็น session ของ Payment ทางขวาตรงนี้ ปุ่มตรงนี้ก็ทำการ loop ปุ่มตรงนี้ จะเป็น loop ปุ่มตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สาม ตรงนี้ตรงนี้ ศูนย์ ถึง สาม ตรงนี้ อันนี้ก็เป็น สาม ถึง แปด ตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะเป็นเรื่องของอธิบายของฟังก์ชันปุ่มตรงนี้ว่าทำงานยังไงนะครับ จะอยู่ตรงนี้ จริงๆมันอยู่จะมีฟังก์ชันอัปเดตข้อมูลตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเนี่ย สังเกตว่าแต่ละปุ่มตรงนี้จะมีคีย์ คีย์ตาม index ของมันเนาะ คือพอเรากดปุ๊บ เราจะรู้ได้ว่าคีย์ตรงนี้เนี่ย มันเป็นปุ่มของใครของปุ่มไหนว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่เสร็จแล้ว เราจะส่งมาตรงนี้ครับ ตรงอัปเดต payment ก็ทำการหัก สมมติกดไป ห้าร้อยปุ๊บ มันจะทำการจ่ายไป ห้าร้อย ปุ๊บ ก็ทำการเอาตัวของเพจตรงเนี้ยไปจ่ายได้เอาไปลบกับตัวราคาเต็ม แล้วก็จะเหลือเป็น balance ออกมาครับ พอเรากดไปก็จะ loop อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ส่งไปในฟังก์ชันนะครับผมเสร็จแล้วพอเราจ่ายครบสังเกตว่าตรงนี้ if ตรงนี้ก็คือพอเราจ่ายเท่ามากกว่าหรือเท่ากับราคาของสินค้า ราคาของรองเท้าปุ๊บจะทำการให้ปุ่มตรงนี้เป็นสีเขียวนั่นเอง ปุ่ม finish ตรงนี้สีเขียว แล้วกดไปได้ ตรงนี้ครับผมตื้อพอกดไปแล้วเนี่ยตรงสังเกตว่าพอเรากดแล้วเนี่ย ผมจะทำการเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ย ข้อมูลที่เขาสั่งไปเนี่ย สร้างเป็น list ใหม่ขึ้นมานี่สร้างเป็น dict อันนี้คือสร้างเป็น dict เนาะใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรสร้าง dict ขึ้นมาแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยเพิ่มก็คือผมจะทำการโหลดโหลดโหลดไฟล์ตัวของ history ขึ้นมาก่อน แล้วก็แปลงจากที่เป็น text ใช่ไหมครับ กลายเป็น list เสร็จแล้วผมก็จะทำการสร้างข้อมูลชุดใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะเอาข้อมูลนี้เนี่ยเพิ่มเข้าไปใน list ที่เป็นไฟล์ history แล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้พอได้พอเราเพิ่มเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ list ที่เป็น history ล่าสุดมา แล้วก็จะเอา history นี้เนี่ยกลับไปเก็บก็คือไป write ทับตัวไฟล์เก่าปุ๊บมันจะเป็นข้อมูลใหม่ ก็คือสรุปแล้วพอเรากดมาปุ๊บ ในไฟล์ history ของเราเนี่ยก็จะมีข้อมูลสินค้าที่เราสั่งซื้อไปนะครับ ข้อมูลประกอบไปด้วยอะไรบ้างไปดูนี่กันก็คือจะมีเรื่องของ order ไอ ดี shoe ไอ ดี แล้วก็มี type แล้วก็ shoe name มี size มี price แล้วก็มี paid amount paid amount ก็คือราคาทั้งหมด แล้วก็ดูว่า change ก็คืออ่าเราต้องทอนไปเขาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็วันวันเวลาวันที่เนาะแล้วก็กดกลับ back to home ได้อ่า back to home ก็จะมาหน้านี้ เสร็จแล้วเวลาเรากด category เนี่ย ต้องอธิบายนิดนึงว่าทำไมถึงกดแบบนี้แล้วมันไม่กระพริบ ก็คือปกติแล้วเอ่อ PySimpleGUI เนี่ย พอเรากดปุ๊บ มันจะต้องทำการปิดหน้าต่างเพื่อรีเซ็ตข้อมูลใหม่ แต่ว่าผมใช้วิธีคือตรงนี้อ่าอยู่ไหนนะตรงนี้ครับ ก็คือตรงนี้นี่ส่วนนี้ ก็คือผมจะทำการให้มันอ่าทับการ์ดเก่าอย่าง ตอนนี้คือ category ผมเป็น men อยู่ใช่ไหมพอผมกดปุ่มเนี่ย ปุ่มเป็น up women ก็คือในแต่ละการ์ดเนี่ยมันจะมีอ่า index ของมันอยู่ ก็คือผมจะให้ index ของ women เนี่ย ก็คือไปทับตัว index การ์ดเก่าทำให้มันไม่ได้ทำการปิด Windows มันก็จะทำการทับตัวเก่าไปปึ๊บแบบนี้ มันก็จะกดได้ดู smooth ขึ้นครับผมอ่าก็เท่านี้ครับ ระบบโปรแกรมร้านตู้กดรองเท้าของผมนะครับผมก็เสร็จแล้วครับผม สวัสดีครับ